สวัสดีค่ะ รถราคาเบาๆ ขายตามสภาพนะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เป็น Honda Accord นะคะทุกท่าน เอกสารครบนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงมีฟัง ภาษีไม่ขาดค่ะทุกท่าน ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ รถก็จะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยบางจุดนะคะ ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ขับขี่ได้ปกติค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยเป็น power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรของผู้ขายไว้สำหรับทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อนะคะ ถูกใจนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเอง สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ